เอ่อเรื่องนี้เขาชอบออกเส้นสัมผัส กับชอบออกเส้นตั้งฉาก เส้นสัมผัสใช้ เอ็ม แอล เส้นตั้งฉากใช้ลบหนึ่งส่วน เอ็ม แอล เอ็ม แอล คือ diff การ diff เนี่ยคือความชันสัมผัส diff ก็คือความชันสัมผัส อ่ะ เอ็งฟังพี่นะ เอ็งฟังข้อหนึ่ง เดี๋ยวไม่ยากไม่ยาก ให้หาสมการเส้นสัมผัสและสมการเส้นตั้งฉากนะครับ คือเรื่องนี้แหละนะให้ diff อันนี้ไม่ต้อง take ln นะครับ diff สองข้างได้เลย ข้างซ้ายก็ diff ข้างขวาก็ diff ข้างซ้าย diff ข้างขวา diff ฟังก์ชันแฝงเป็นอย่างนี้ครับ ทุกคนจำไว้นะ ถ้าพี่ diff x กำลังห้า diff ก็คือ ห้า เอ็กซ์ สี่ ตบลบ ตบ ห้า ลบไป หนึ่ง เหลือ สี่ ห้า เอ็กซ์ สี่ แต่ถ้าพี่ diff y กำลังห้ามันได้อะไรวะ ถ้า diff x ห้าพี่ได้ ห้า เอ็กซ์ สี่ แต่ถ้า diff y ห้าพี่ก็ได้ ห้า y สี่ เหมือนกัน แต่พี่ต้องมี y dash ต่อท้าย ถ้า diff x อ่ะ มันไม่ต้องมีเขียนอะไร แต่ถ้า diff y ต้องมี y dash ต่อท้าย จำนะครับจดไว้ diff x ห้าได้ ห้า เอ็กซ์ สี่ diff y ห้าได้ ห้า y สี่ y dash นะ diff สองข้าง diff x สองก็ตบลบก็ สอง x diff y สองก็ สอง y แต่ต้องมี y dash diff y สองต้องได้ สอง y แล้วก็ y dash diff x ได้หนึ่งนะ diff x ได้หนึ่งอันนี้มันคูณกัน คูณกัน ก็เลยเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเอ่อกิจตรงนี้โอเคไหมกิจตรงนี้โอเคไหม diff x สองได้ สอง x นะ diff y สองได้ สอง y แต่ diff ตัว y ต้องมี y dash ต่อท้าย diff x ได้หนึ่งอันนี้ก็หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า เคลียร์ไหมกิจแมงปอเคลียร์ไหมครับ diff y ก็คือ y dash นะ diff y ก็คือ y dash อันนี้ก็ไม่ได้วุ่นวายเท่าไหร่ diff สอง x ได้สอง พอ diff เสร็จเขาให้จุดมาครับ จุดหนึ่งสอง ให้เองแทน x y ด้วยหนึ่ง สองครับ แทนตัว x กับตัว y ด้วยเลขหนึ่งกับเลขสองแล้วหา y dash ตรงไหนมี x ใส่หนึ่งตรงไหนมี y ใส่สองตรงไหนมี x ใส่หนึ่งตรงไหนมี y ใส่สองเราแก้หา y dash ให้พี่ทีครับขอหนึ่งนาทีครับนะขอหนึ่งนาทีอ่ะจดไว้ครับ ได้ y dash เท่าไหร่ครับได้ y dash เท่าไหร่ ได้ y dash เท่าไหร่ อันนี้อ่ะใครอยากคิดเลขครับเชิญครับ x เป็นสอง y เป็นสอง y dash ลบหนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นสอง y เป็นหนึ่งอ้าวแสนได้สามส่วนสองตองได้ห้าส่วนสอง เห็นไหมพอมาคิดเลขปั๊บมีปัญหากันทุกที ยังไม่รู้เลยใครถูกใครผิด อูได้สามส่วนสอง <laughs> อ่าโบได้สามส่วนสองโอเคแมงปอได้หนึ่งส่วนสองเห็นป่ะ แต่ประชาธิปไตยมันต้องสามส่วนสองนะ ได้ สี่ y dash ลบหนึ่ง ได้ สอง y dash บวกสี่ เราก็ย้าย y dash ไปอยู่ด้วยกัน ย้ายลบมาบวกย้ายบวกมาลบ โอเคไหมกิจ โอเคไหมแมงปอ โอเมโอเคไหมน้องตองจ้า ส่วนใหญ่ก็ถูกนะสามส่วนสอง ได้สามส่วนสอง สามส่วนสองเนี่ยคือ เอ็ม แอล ความชันเส้นสัมผัส บางทีข้อสอบไม่ได้บอกให้หา y dash นะบอกจงหาความชันสัมผัสก็คือ y dash นั่นแหละ ไม่มีสองสูตรครับสูตรเส้นสัมผัส กับสูตรเส้นตั้งฉาก ออกแน่นอน ออกแน่นอน เส้นสัมผัสสูตรนี้ครับ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ ml x ลบ x หนึ่ง ก็คือเอา ml ตัวนี้ไปใส่ ส่วนเส้นตั้งฉากสูตรนี้ครับ y ลบ y หนึ่งเท่ากับลบหนึ่งส่วน ml x ลบ x หนึ่ง x หนึ่งกับ y หนึ่งก็คือไอ้เลขหนึ่ง สองนั่นแหละ มันก็จะเป็น y ลบสอง x ลบหนึ่ง นะ ml คือสามส่วนสอง นะลบหนึ่งส่วน ml ลบหนึ่งส่วน ml ก็คือ สลับบนล่างนะครับเป็นลบสองส่วนสาม เรื่องนี้จะมีสาม step คือ diff ก่อน ไม่ต้อง take ln take ln จะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่แล้ว diff เสร็จแทนเลข ได้เลขปั๊บมันจะได้ y dash ข้อสอบจะหาเส้นสัมผัส จะหาเส้นตั้งฉาก เส้นสัมผัสใช้ ml ตัวนี้เลย เส้นตั้งฉากคือลบหนึ่งส่วน ml ก็คือสลับบนล่างติดลบ อ่า x หนึ่ง y หนึ่งคือตัวเลขจุดหนึ่งสองที่เขาให้มา ข้อสอบข้อนี้จะมีอีก